นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับน้องเอกนะครับคุณเอกรินทร์
อืม ครับ
อัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ย
<chuckles>
อืม
ธุรกิจนะครับ
เห็นบอกอะไรอะไรอะไรอินอินเดียนอินเดียน
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีเปิด เปิดตัวรถ เออแต่ผมงงนะมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อินเดียน
อินเดีย อินเดียนอินเดียนหรืออินเดียนเนี่ย
มอไซค์
อินเดียนใช่ไหมไม่ใช่อินเดียนะอินเดียนไม่ไม่เติมนอนหนูไง
อินเดียน ไม่ใช่อินเดียนะ อินเดียนนี่น่าจะเป็นเป็นหมายถึง
อินเดียนไหม
อินเดียแดงหรือเปล่า
อเมริกานะ
อ่าอ่าใช่ใช่ไหม
<chuckles>
อเมริกาอินเดียแดง
อเมริกาไหม
เออ
เออ
อ๋อเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้า
อเมริกาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องถามคุณเอกเออ
ตัวว่าเป็นรถอะไรและคุณเบนแกเหมาะไหมที่จะมาขับมามามาขี่ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ต้องขี่อย่างนี้ได้ไหม
ครับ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 
สวัสดีครับคุณเอกรินทร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเฮาคุณเบนและคุณวุฒิครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีคุณเบนแกอยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สักคันหนึ่งที่วันนี้คุณเอกรินทร์จะแนะนำนี่พอใช้ได้ไหมครับ
ครับ อ่าถือว่าโอ้โหถือว่าถือว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับผม
อ๋อครับ
อ๋อ
อ่ามอเตอร์ไซค์ก็คืออ่ายี่ห้อแบรนด์อินเดียนนะครับผม
อ๋ออินเดียนนะครับอ๋อครับ
อินเดีย
อ่าเป็น
อินเดีย
นนี่คืออะไรครับ
รถ เอ่อก็คือเป็นอินเดียนแดงเนี่ยแหละ
อ๋
อ๋
ครับผม
อ๋อ
อ่า
อครับ
อ
แต่ว่าคือถ้าถ้าภาษาฝรั่งเขาจะเรียกอินเดียนนะครับ
ครับครับ อ๋ออ๋อครับครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับ
ฮะก็ซึ่งอ่าเป็นจริงๆเป็นรถที่ในเป็นตำนานตำนานหนึ่งของของอ่ารถรุ่นบิ๊กไบค์เลยครับผม
ครับ
อ๋อครับ
บิ๊กไบค์ค่ะ
ซึ่งซึ่งเกิดมาจากอ่าเกิดก่อนสงครามโลกอีกครับผม
อ๋
อืม
อ๋อเหรือครับ
อครับ
ฮะ
อ๋อครับ
ครับ
ซึ่งอ่าถ้าเกิดเป็นคนรุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยอย่างผมก็ไม่รู้จักนะครับผม
อ๋อครับ
อืม
เพิ่งคือคือดูจากประวัติศาสตร์ก็เกิดมาก่อนฮาร์เลย์เดวิสันอีก
อ๋อเหรอครับโอ้โห
อ้าวเหรอฮะโอ้
ครับผม
ครับผมนึกว่าฮาร์เลย์
ซึ่งซึ่ง
ก็ก็จริงน่ะ
เก่ากว่า อืมอืม
ใช่ครับผมเพราะว่าคันนี้เองก็เอ่อ
ครับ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 
ส่งอ่าผลิตส่งเพื่อกองทัพอ่าอเมริกาด้วยเข้า
อ๋อครับ
อ๋อ
สงครามโลกด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อครับ
อ๋อครับ
ผสมกับอ่าฮาร์เลย์เดวิสันครับผม
สวย
ซึ่ง
อ๋อ
ไหมคะ
ตัวนี้เองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อ่า ทางทางทางคุณอ่าณัฐพลนะครับผมก็เป็นผู้ผู้นำเข้าอ่ามอไซค์อินเดียนเข้ามาขายครับผม
ครับ ครับ ครับ
อืม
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 ซึ่งอ่านำเข้ามาสามตัวครับผม
ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ราคาก็อยู่ประมาณล้านล้านกว่าบาทครับผม
อ
โอ้มอเตอร์
อ๋อ
ืม
ไซค์เอ๊ะถ้าเกิดคนอยากจะไปดูรูปเนี่ยไปดูในเว็บไซต์ได้ไหมเออบางทีอาจจะฟัง
เออดูที่ไหนดี
ดูได้เลยครับผมก็สามารถเข้าไป
อ่า
search อ่าดูอ่าพิมพ์คำมอไซค์อินเดียน
พิมพ์ว่ายังไงคะ
อ๋
Indian motorcycle
อ๋อ
ออ๋อ
ได้เลยก็จะเห็นเลย
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับว่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่าตัวมอไซค์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์พันแปดร้อยซีซีเป็นรุ่นรุ่นใหญ่จริงๆเลย
อ๋อ โอ้บิ๊กไบค์เลยนะฮะ
อืมบิ๊กไบค์เนาะ
ใช่ครับผมก็เป็นเหมาะสำหรับอ่าผู้ที่ชอบรักการเดินทางไกลๆก็คือมันสามารถขับ
อ๋อ
อืม
สบายก็เหมือนเหมือนเราขับรถรถอ่าซีซีเยอะอะครับผมอย่าง
ครับ อื
ครับ
ม
อืม
เครื่องยนต์สามพันสองพันห้าอะไรเงี้ย
ครับ
อืมค่ะ
ก็คือสามารถเดินทางสบายๆครับผม
อืม ครับ
ครับครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเอกรินทร์มากๆนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมคุณวุฒิและคุณเบนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
นะครับคุณเอกรินทร์นะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับอัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับเวลาในช่วงนี้หมดแล้วนะครับคุณวุฒิและคุณเบนเดี๋ยวเรามาต่อกันชั่วโมงที่สองนะครับสักครู่
หมดละอ๋อ ครับ
ค่ะสัก
นะครับ
ครับสักครู่ครับ
ครู่ค่ะ